อะไรวะไลฟ์ประมาณกี่ชั่วโมงคะไลฟ์ประมาณ1 ถึง 2 ชั่วโมงค่ะประมาณทุ่มหนึ่งนะคะทุกคนขอโทษด้วยนะเสียงดังทีมงานเสียงดัง ทีมงานตีกันอยู่ข้างหลังค่ะตอนนี้10กว่าชีวิตค่ะตีกันอยู่นะคะตอนนี้ นะคะแล้วก็คุยอะไรกันไม่รู้หนูงงมากเลยประมาณช่วง1 ทุ่มกำลังชุลมุนกลัวไม่ทันได้ดูอุ๊ยอาจจะมีเลทนิดนึงพรุ่งนี้ได้ไปดูไหมคะมวยทะเล อยากไปอยู่นะที่ไหนอ่ะคุณเจน ก็ยังไม่ได้อัปเดตอะไรเลยเพราะว่า ไม่สบายยังไม่ได้ดูอะไรเลย แต่พรุ่งนี้ถ้าเกิดหายทันก็ อาจจะไป นะคะ แต่ว่าคือ มันนะครับ ได้ค่ะเดี๋ยวหนูดูก่อนเดี๋ยวหนูดูก่อน ยังไม่มีคนชวนค่ะยังไม่มีคนชวนเลย ยังไม่มีคนชวนเลย ต้องมีคนชวนก่อนไหม โอ๊ยมันไม่ออกแล้วอะมันเป็นแบบหัวใจ โอ๊ยเล่นไอ้อย่างกันสู่ คิกคักคักหลังกล้องอยู่ อยากให้ไลฟ์8 ชั่วโมงบอกให้แล้ว หนูแซวหนูแซวหนูแซวไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูแซว หนูแซวเฉยเสียงสูงแสดงว่าชวนแล้วยังไม่มีคนชวนยังไม่มีคนชวน ใครจะมาชวนหนูฮะ หนูยังไม่รู้เลยเรื่องงานเนี่ยหนูนอนป่วยนอนโทรมอยู่เนี่ยหนูตื่นมาได้หนูก็คิดถึงพี่ๆฝนตกอ่ะประเทศว้ายป้าดำอะไรนะมืดตึ๊ดตื้อเลยอ่ะ ดูดิฟ้ามืดเลยอ่ะฝนตกหนักนะเนี่ยฝนตกหนักนะ อะไรทำไมโต้รุ่งอวสาน อ๋อ
เดี๋ยวเขาก็ตั้งเธอจะไปซื้ออะไร
หรือว่าเขาหรือว่าแบบเอ้ามีแบบไม่มีแล้วหรออะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยผลไม้ร้านอันนั้นอร่อยอร่อยนะ ผลไม้อยู่โต้รุ่งมันจะเป็นผลไม้บุฟเฟ่อะที่มันจะยำรวมใส่อะไรใช่ไหมร้านนั้นอร่อยมากแล้ว
โดนเตือนคำว่าผลไม้
โอ้โห I love TikTok
โดนเตือนคำว่าผลไม้ไปจับปลาไหลสักหน่อยตายแล้วไปจับปลาไหลเฮ้ยกลัวปลาไหล กลัว กลัว อุดรตกหนักมากเลยจ้า ขอนแก่นก็ตก มีคนน้อยใจ มีขนมไม่มีขนมให้จากขนมมีขนมมีบอกว่าวันที่2วันที่2ค่ะตั้งใจไปให้วันที่2นะคะเชียงรายตก2 วัน 2 คืนแล้วค่ะบอสยังไม่อยู่เลยน้ำท่วมมาเลยอุ๊ยพี่บัว ดูแลสุขภาพดูแลตัวเองด้วยนะคะโคราชแดดร้อนมากฟ้า แสดงค่ะโคราชแดดร้อนมาก <laughs> กทมตกหนักมากอุ้ยแสดงว่าวันนี้พายุเข้าใช่ปะใช่ไหมคะ
ของแกยัง
พายุเข้าเออเนี่ยขอนแก่นแบบมืดตึ๊ดตื้อเลยอ่ะหนูก็กลัวและลาลังสิตมืดมากๆทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะแล้วก็คิดถึงพี่ๆทุกคน พรุ่งนี้ถ้าเกิดหายป่วยทันถ้าหายป่วยทัน หรืออะไรยังไงหรืออะไรยังไงก็เดี๋ยวดูก่อน <laughs> แต่วันนี้จะไปฉีดยาตอนนี้แหละเดี๋ยวหนูจะไปฉีดยาแหละ หนูจะไปหาหมอ มันเปิดกี่โมงอ่ะน้องแอร์ เอ้ามันต้องเปิดตอนเย็นปะ
อะไรอะ
เต็นท์ฟอนอยู่ไหนอ่ะ
อ๋อ
ทำไมต้องฉีดตูดฉีดแขนได้ไหมอ่ะ
คลินิก ใช่เขาฉีดตูดนะจ๊ะ
จริงเหรอ
เขาจิ้มเขาจิ้มตูดเจ้านะจ๊ะ ตูดน้อยๆนั่น <laughs> ตูดน้อยๆกับสิหมอกับสิอันเอาเข็มแห้งเนาะหน่อยๆแล้วก็สิเจือย ขอร้อง ทุกคนวันที่12นี้นะคะฝากด้วยนะคะ
เขาให้ไป11เนี่ยตอนนี้เนี่ย
11หรอ11อยู่ไหนแล้วเบ้าบาปฉันอาเบ้าบาปเอาทุกคนถ้าใครอยากได้นะจะจัดแบบเซ็ตจึ้งๆให้บอกเลยว่าอันนี้ไม่ขายค่ะ
ไปชกมวย
ให้ฟรีค่ะ
รับที่เปลค่ะ
ใช่ค่ะ
รับที่เปลชอบค่ะคุณปาเปล ชอบค่ะคุณปาเปลไม่ต้องชอบหรอกพี่ปาพี่มี
เอา คือบางสัน คือเสียคนสร้างฉัน
บอกตำปลาตำดงอยู่เว้ยล่ะบอกว่าจะไปฉีดยาเขาฉีดตูดเขาฉีดแขนได้ปะ เขาฉีดตูดจริงๆหรอมันเป็นตาเจ็บเนาะ
ฉีดตูดจ้า
แต่ถ้าเกิดไม่ฉีดมันก็จะไม่หายเนาะเราจะไปเดี๋ยวแก้วจะลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวแก้วจะไป <laughs> ก็จะไปหาหมอ ก็จะไปฉีดยาแล้วเพราะว่าแก้วทานยามา3 วันแล้วมันไม่หายสักทีเดี๋ยววันที่11 12เนี่ยมันไม่หายมันไม่ได้ เนาะ เราจะไม่ได้ไปไหนสักทีเหมือนวันเนี้ยตื่นขึ้นมาว่าอุ้ยทำไมฉันเพลียจังเลยทำไมฉันแบบ จังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กลายเป็นว่ายังมีไข้อยู่ ยังมีไข้อยู่ก็ต้องไปฉีดยาเพราะว่าเป็นหลายวันแล้ว โอเค
แล้วทุกคนรู้ไหมว่าเวลาที่นางป่วยนางก็จะมาแพร่เชื้อให้ทุกคนแล้วก็ทุกครั้งที่นางเป็นแล้วเปลก็จะเป็นต่อเนี่ยตอนนี้เจ็บคอละ เจ็บคอละถ้านางหายเปลจะเป็นต่อทันทีตอนนี้เปลยังไม่เป็นเพราะนางยังไม่หาย
อันนี้พูดจริงพูดเล่น
พูดจริง
อันนี้จิตปรุงแต่ง
ไม่จิตปรุงแต่งแม้ก็ทุกครั้งบอกเลยว่าทุกครั้งไม่เข้าใจเหมือนกัน
อืม ไม่เป็นหรอกทุกคนก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะเห็นไหมพี่ร้านจะดื้อคือหัวดากันหัวไปหาหมอจ้ะอย่าปล่อยไว้นานได้ค่ะเดี๋ยวหนูไปนี่แหละวันนี้แหละเดี๋ยวตอนนี้แหละหนูไปเลยหนูไปหาหมอตอนนี้เลย เซนจอน
เซนปอนสิมาเซนจอนหยังโอ้ยเซนจอนเซิร์นหาเบอร์จังหวัดขอนแก่นกับบ่มีเด้อค่ะ
จะดูว่าเซนจอนเซนปอนเขาปิดกี่โมงตอนนี้กี่โมงแล้วจะได้ขับรถไป ขับรถไปเกมก็คือยังว่าเกมถึงไหนอยู่ตอนนี้ ไม่ได้เห็นอย่างอย่าง ตะละเหม่อตะละเหร ตอนเย็นมีโฟกทองที่ดินใหม่ค่ะอ๋อ อืม
ทำไมไม่ขึ้นอ่ะแอร์เปิดให้หน่อย
ได้ค่ะ ใช่ไม่เห็นมีเลย
คือมันต้องพิมพ์ว่าอะไร
แต่ว่าแถวแถวเราไม่มีเหรอเป็นคลินิกแบบ ไม่มีเหรอ
มันต้อง จะงอนก็เลยต้องเป็นคลินิกหมายถึงว่าคลินิกที่ มันต้องเขียนว่าไง
ก็เซนต์ปอน เห็นไหม
เออเออได้อยุสัน โอ้ยเห็นอย่างคะ
ก็คลินิกก็ต้องเปิด6 โมงเย็นปะส่วนมาก ใช่เขาไม่ได้เปิดกลางวัน อืมนอกทุกคนนะ อุ้ยหนูตอนเนี้ยหนูไปหาหมอก่อนนะคะ <laughs> หนูจะได้ไปไหนไหมเนี่ยเสียงหนูแบบแหบแหบตอนเนี้ย ยังไม่ดีเลยแล้วเดี๋ยวแบบไม่ได้มาแบบทำงานไม่ได้มาทำคลิปเดี๋ยวไม่ได้มาไลฟ์แบบคิดถึงพี่ๆ ก็เลยว่าวันนี้ขอพรุ่งนี้ไปนะคะบอสโอ๊ยพอสิส่วนเฮาบ่ล่ะ <laughs> พอสิส่วนเฮาบ่ล่ะ เนาะทานข้าวต้มหรือไม่ก็ก๋วยเตี๋ยว จะได้หายไปนะขอบคุณมากค่ะ พี่ไอ้เต้าอาร์มพี่อาร์มบอกว่ารู้จักพอผู้ใหญ่บ้านเลยนะคะขอบคุณมากค่ะพี่อาร์ม ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวหนูขอแบบ ไปหาหมอกันนะ ชวนว่าล่ะไม่ค่ะเจนไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
อะไรนะ
เจนบอกว่าชวนยังไม่ชวนแสดงว่าชวนไปแล้วไม่ <laughs> ทานน้ำอุ่นจ้าได้จ้าโอเคแล้วหนูแบบวันนี้แวบจริงๆเนาะวันนี้มาไม่นานมาแบบว่า พอได้กรุบกริบได้คิดฮอดคนได้คิดฮอดทุกคนแหม
กรุบกริบ คิดฮอดใครอ่ะ
นั่นแหละคิดฮอดทุกคนพี่ๆทุกคนนี่ไงนี่เข้ามาดูนี่ไง
อะไรนี
เออเอาอีกเอาเร็วเอาอีกแล้ว
่
เอาอีกเอาเร็ว
<laughs> อะไรนี่พี่เฟิร์น
เอาอีกเอาเร็ว
อะไรนี
อ่า
่
เอาอีกเอาอีกค่ะแล้วทุกคน แล้ว
โอ้
แล้วเอาอีกเอาอีกมา
ไม่อยากหันหน้าเลยอ่ะแบบขี้เกียจอ่ะ
เบยดิเบยดิเบ
เฮ้
ย
ย
อะ อะ เบย โอ้ย เอาทุกคนเดี๋ยวแกไปหาหมอก่อนเดี๋ยวเสียงมันมีสู้กับทุกคนแล้ว
อะไรเน
ขอไปหาหมอก่อนนะ
ี่ย
ไม่มีเสียงสู้ทุกคนเลยค่ะเหมือนอยู่แล้วตอนนี้แบบ ไม่รู้จะฟังใครทั้งหลังกล้องทั้งในกล้องก็คือแซวกันช่ำเลย
อะไรเนี่ย
ปักให้แล้ว
อะไรเนี่ย
กินไหมอะอยากกินไม่ใช่หรอ
ไม่ <laughs> ทุกคน
คือเรื่องมีอยู่ว่าฟังกันฟังกันจบไหม
จะเล่าให้ฟังอ่ะเธอพูดอ่ะเธอพูด
ก็คือว่าวันนั้นอ่ะมีไปแมนดารินใช่ไหมคะไปโอเรียนเต็ล แล้วทีนี้ก็เลยเห็นขนมนี่แหละขนมที่เราก็เคยทานแล้วมันก็อร่อยอยู่แล้วเนาะของแมนดารินก็เลยซื้อมานะคะให้บอสโนตกับบอสบิ๊กนั่นแหละที่เห็นในคลิปนั่นแหละ ก็เลยเขาก็เลยชิมเปลชิมปุ๊บ อุ้ยอร่อยมากเลย สมพรเป็นขนมแม่ แซ่บแซ่บแห้งแซ่บหลายติแต่ว่าสรุปว่าอันนี้คือทดแทนกันได้ไหม
ใช่ ได้
ได้อยู่ใช่ไหม
ใช่ก็นุ่มเหมือนกันนะอร่อยเหมือนกันนะ
เออขอแบบบอกลิ้มรสวันนั้นสิ
ทุกคน ไม่คือว่าอ่ะอย่างที่บอกเนาะว่าไปไหนกันมาใช่ไหม แล้วทีเนี้ยเขาก็เลยแบบว่าเอ๊ะเขาจะซื้อขนมไปฝากด้วยความที่ว่า อ่าน่า เออเออเออนั่นแหละนะอุ้ยเลยจะหลุดพูด แล้วทีนี้เขาเลยซื้อไปฝากใช่ไหมก็มีสองกล่องใช่ไหมก็ซื้อไปฝากสองคนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากรู้ว่าก็เลยแบบเห็นราคาขนมเนาะ ก็เลยงงว่า อะไรจะไปขนาดนั้นน่ะ ก็เลยชิมมานี่ก็เลยไปชิมน้ำเขา <laughs> ก็เลยไปชิมโอ้ก็ยังมันขนมแพง ก็ยังเป็นขนมแพงเอาง่ายๆก็เขาจะซื้อฝากกันอยู่แล้วแต่ว่าซื้ออันให้คนเดียวมันก็ไม่คือไงเอานั่นเลิกพูด อ้าวฉันก็เลยจะหลุดน่ะเห็นไหม เออมันก็ต้องซื้อคู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าจะซื้อคนเดียวมันก็ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว พูดเองเขินเอง กรี๊ดเอง
ไม่ ก็เลยรีบหันกล้องหนีไงกลัวแบบกลัวพูดมากกว่านี้ กลัวพูดมากกว่านี้
ฟังนะเปล
เออ
เวลาที่มึงบอกว่าว่าพูดมากกว่านี้เท่ากับมึงพูดหมดแล้ว
ไม่ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดค่ะ ยังไม่หมดค่ะฉันบอกเลย
ขนมติดฟันมาแล้ว ยิ้มมาฟันเหลืองเลยนะ
เออก็เลยไปชิมเนาะอ๋อ
อืม
แบบแล้วทุกคนมันแค่ไม่กี่ชิ้นมันกี่ถึง10ชิ้นไหมวะ แล้วมันชิ้นเล็กๆอ่ะทุกคนมันชิ้นเล็กๆอ่ะบอ
ลองดู
ลองอะไรกินแล้วไง
ลองดู